ช่องนี้มีสาระ
สวัสดีค่ะ วันนี้ ช่องนี้มีสาระ มีวิธีกำจัดกลิ่นตัวมาฝากสำหรับใครที่มีปัญหา และไม่รู้วิธีแก้ไข ในการกำจัดกลิ่นตัวกันค่ะ กลิ่นตัวเป็นปัญหากวนใจคุณใช่ไหม วิธีกำจัดกลิ่นตัวง่ายๆมาลองทำกันนะคะ 1. ทำให้ตัวเองสะอาด ควรอาบน้ำอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง เพื่อล้างเหงื่อไคล และกำจัดแบคทีเรียบนผิวของคุณ เพราะอาจมีแบคทีเรียที่อาศัยอยู่บนผิวของคุณผสมกับเหงื่อไคล พวกมันจะทวีคูณอย่างรวดเร็ว และทำให้เหม็นมากขึ้น 2. ใช้สบู่ต้านเชื้อแบคทีเรีย การอาบน้ำให้สะอาดด้วยสบู่ต้านเชื้อแบคทีเรีย จะช่วยกำจัดแบคทีเรียอันเป็นสาเหตุของกลิ่นตัว และกำจัดกลิ่นรักแร้อันไม่พึงประสงค์ได้ 3. เช็ดตัวด้วยผ้าขนหนูให้แห้งสนิท เช็ดตัวให้แห้งสนิททุกครั้งหลังอาบน้ำ โดยให้ความสนใจกับจุดซ่อนเร้นที่เหงื่อออกมากๆเช่น รักแร้ 4. ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยควบคุมกำจัดกลิ่นกาย ในยุคนี้ก็มีตัวเลือกมากมายหลายรูปแบบ ทั้งแบบโรลออน สเปรย์ และสติ๊กให้เลือกใช้ได้ตามถนัด ซึ่งแตกต่างกันดังนี้ สติ๊ก ลักษณะเป็นก้อนอาจมีพื้นผิวในการใช้ที่กว้าง เหมาะสำหรับคนที่มีเหงื่อออกมากกว่าปกติ แบบสเปรย์จะแห้งเร็ว สะดวก ความหอมกระจายทั้งตัว แบบโรลออน ใช้ได้อย่างตรงจุดในปริมาณที่คุณต้องการ ปัจจุบันก็ถูกพัฒนาให้แห้งเร็วแล้วเช่นกัน ไม่ว่าจะแบบไหนก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการ 5. รักษาความสะอาดเสื้อผ้าของคุณ ให้พยายามเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยครั้งเมื่อคุณเหงื่อออกมากๆเสื้อผ้าที่สะอาดเป็นส่วนช่วยอย่างสำคัญในการทำให้กลิ่นตัวลดลงค่ะ 6. ลดอาหาร หรือเครื่องดื่มบางชนิด สิ่งที่คุณกินมีผลต่อกลิ่นตัวของคุณ เช่นพริกเผ็ด หรืออาหารรสเผ็ดอื่นๆอาจทำให้เหงื่อออกง่ายขึ้น และกลิ่นของอาหารอย่างหัวหอม หรือกระเทียมก็สามารถขับออกมาทางเหงื่อได้เช่นกันค่ะ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปสาระดีๆด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ